เอาเสียงขึ้นให้มันสิเสีย
สวัสดีครับผมฤาษีเสียงครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค
สวัสดีค่
โอ้
่ะ
ะ
ยมาลุ่นเลขอยู่เฮียนมาลุ่นเลขเป็นหมู่กัน
อืม
บอกว่าเพิ่นการันตีบอกว่า เลขเมืองผี ฤาษีเสียงเขาแท้เมื่อนี่ว่าซั่นมานั่งรุ่นเลขอยู่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม คันเลขเขาสิปล่อยให้ต้องวดเลยงวดนี้วางซั่น ครับเมื่อนี้ก็มานั่งถ่ายอยู่นี่นี่ครับ DNA เก้าครับผม ฤาษีเสียงให้281นะครับ โดยวิ่งนี่การันตีให้ล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่า2กับ8มาแน่ว่าท่านงวดนี้ครับผมมานั่งรุ่นเลขอยู่ดำน้ำพร้อมเป็นหมู่พร้อม
อืม
เมื่อนี้เลขเพิ่นกับเขาป่ะนี่เนาะฤาษีเนาะ
ครับ
แต่ว่า แต่หลับตาลงนี่เขาพาไปเมืองผีโลดเจ
ครับ
บ่โอ้มาแน่นอนแต่ว่าเลขยมทูตบ่เขาเอิ้นยมทูตบ่พาไป
ยมทูต
ยมทูตเป็นผู้พาไปบ่
ครับ
หรือผีพาไป
ผีหลอก
ผีหลอกพาไปฮู้ว่าผีเป็นไผผู้พาไปหั่น
สิเมืองที่เฮาตายไปแล้ว ที่เฮาตายไปแล้ว
บ่แม่นไอ้ผีผู้พาไปนั่นเป็นผู้ใดฮู้จักอยู่บ่
บ่รู้จัก
ฮะ
บ่รู้จัก
บ่รู้จักแต่ว่าฮู้จักว่าผี
ครับ ครับ
โอ้ ผียังมาบอกเลขแม่นแต่ว่า นี่เห็นบ่ครับผม281วิ่ง2
กับแปด
กับ8ว่าซั่นว่าให้จับคู่กันใส่เลยว่า28เลยก็ได้ ออกมา82เลยทันทีแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนเป็นล่างเด้ เพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนเป็นล่าง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอาไปซื้อรถนี่ละให้เท่านี้ละเลขแต่ละงวดก็ได้ว่าซั่นฤาษีเสี่ยงก็ได้ งวดนี้ฝันไปฮะนี่เห็น
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
เรื่องไอ้ผีมาพาไปอีกแล้วบ่เมื่อคืนนี่
ผีหลอกพาไปคือเก่า
ผีหลอกพาไปอีกแล้ว
ครับ
ให้ต้องวดไปเลยบ่
ยังเฮามา เก่งเอาแปลว
โอ้มาเก่งเอาไปเอางวดนี้ยังบ่ ผียังบ่มาจังไหน
ครับ
แต่ว่าเลขงวดนี้ได้ไปบัดนี้ฮะนี่
ก็สิ คำนวณตามกำลังวันกำลัง ประจำวันเลข
สั่งก่อน
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาเริ่มเลยบัดนี้เริ่มคำนวณเลย เริ่มคำนวณเลยให้ FC เฮาให้ได้โชคได้ชัย กะบ่าวเชียงนี่ไปเฮ็ดห้องน้ำซอยห้องน้ำศาลาปฏิบัติธรรมภูมิพญานาคที่
เอาปากกาอยู่บ่
ปู่หมอดูเนาะ
ครูสมโพธิ
ที่ปู่สมโพธิหมอดูตาที่เพิ่นเนี่ยเพิ่นปล่อย67ถือก็คือเลขของ
ปากกาให้นะ
ภูมิพญานาคนี่ล่ะ หม่องเดียวกันนี่ล่ะที่บ่าวเชียงเพิ่นได้ไป เฮ็ดห้องน้ำซอยวันต่อไป ข่อยกระซับสนเว้าลบไปลบมาอยู่บัดนี้เอ้าโอ้เขียนตัวใหญ่นะครับผม
ครับ
ฉายาเพิ่นก็คือบ่าวเสียงเลขเมืองผีครับ เนี่ยเลขเมืองผีโอ้งวดนี้เฮ็ดอย่างสวยงามเลยเอา จิ้มลงให้เบิ่งลูกกำลังเขียนคือกันนี่ก็ได้ เอาเขียนซะก่อน คำนวณเอาคักๆเด้องวดนี้เอาให้แตก โป่งๆเลยเด้อ โอ้เขียนเลข6นี่ลีลาเว้ย เนาะ นี่ครับผม เอา
ของไผ
โทรศัพท์ผู้ใดน่ะ เอาถ่ายสักครู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นสิโชว์ให้เบิ่ง ครับผมโอ้งวดนี้คือมีช่องมีหลายตัวแต่งวดนี้คือจังได
บ่ตั้งสูตรอยู่
โอ้สูตรว่าหั่นน่ะ
สูตรนี่นะ
เพิ่นตั้งสูตรเด้หั่นน่ะสูตรของเพิ่น
เออเอา สูตร โอ้
งวดว่าหันก็ตั้งสูตรหลายคือกันแต่ว่าได้มา182
เอา อืม อืม
โอ้ยมันปองอยู่ตัวนี้เนาะ
เอา โอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้
ปองโอ้ย
นักธรรมเอกนี่นี่
พุ่นน่ะ
เออบ่แม่นธรรมดานักธรรมเอก
ทำเอกก็ดี
ถ้าคันถามเรื่อง สายธรรมนี่ฮู้จักเบิดนี่ ให้ว่ายากนำธรรมได้จนอมลูกแก้วน่ะไป
อืม
อันนี้คือสูตรคำนวณเนาะแม่นบ่ แต่ว่ายังบ่แม่น ของแท้ของแท้ที่ตัดออกมาให้ตัวเดียวแค้นๆเลยบ่ เอาถ้าเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผม รอสักครู่นะครับผมนี่หยังนี่คือถ่ายเอาแต่หัวแท้นี่ สังเกตนะครับผมเสียงอ้าอ้าอยู่หันบ่แม่นเสียงเป็ดเทพครับผม เสียงเบาเสียงเผ็ดอิหยังก็บ่จักคือกัน
กันได้ย่นได้กว่าวันจันทร์กับวันอังคาร
กันยายนเด้ออย่าไปเขียนกันยาคมเด้อผิดยังไงเลยดิ
เรียกออกวันจันทร์ว่าซั่นละว่าแม่นอยู่บ่
เรียกว่าวันหยัง
จันทร์หรือออกวันไหน
เรียกว่าวันหยังนี่
นั่นแม่นบ่ปฏิทิน
เอาเบิ่งดูล่ะเปิดเบิ่งดู เดือนกันยาเด้อ
โอ้ยจะเดือนใด
สิงหาแล้วก็กันยาอีกเดือนนึง
อ่า
เอาวันที่หนึ่ง
วันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
เลขออกวันศุกร์วันศุกร์
เลขออกวันศุกร์ค่ะ
เลขออกวันศุกร์โอ้เฮ็ดดีดีเนาะ
เฮ็ดดีเฮ็ดงามพร้อมนี่เบาเที่ยง
นั่น จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุ่นน่ะเฮ็ดไว้
เลขออกวันศุกร์นะคะ
เอา นี่บ่เลข เลขออกวันศุกร์มีศูนย์มีสองมีหนึ่งโอ้เฮ็ดดีของเขาอีหลีอ่ะ
<laughs> สูตรอีหยังวะ
แน่นอนแต่ว่า สมกับเป็นนักธรรมอีหลีตัวนี้
เออ
นักตั้งเอกนี่เลย
เอาบัดนี้มาจับคู่ให้เพิ่นดูบัดนี้
เลขล่าง
ฮะ
เลขล่างเหรอ
จักเลขหยังละความหมายเจ้าบอกเลขหยังคอยก็เอาเลขนั่นละ
เลขล่างเอาบ่เพิ่นว่าเอาเบิดเอาแล้ว
เอา
ท่านผู้ชมรอฟังอยู่นี่
เอาจับคู่มาบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วแล้ว
ตุ้งเสือแม่นเนาะ
ล่างเอา นักบวชนะตัวหนังสือดีทุกคนอยู่ดอกนักบวชนะ อันนี้เลขล่างมันบ่
ครับ
ว่าแต่ส่วนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดโลดนี่ไปส่วนไปเฮ็ดห้องน้ำขุดว่าสั่นขุดห้องน้ำ สถานปฏิบัติธรรมใหม่บัดนั้นไปบวชอยู่หั่นเด้อ
ครับ
ไปบวชอุปถากอยู่หั่นบัดนี้ เนี่ยคือหลายโพดแท้บัด
แม่นเพิ่นกำลังตั้ง
โอ้เฮ็ดเลขล่างบ่นี่
คำนวณ
โอ้กะสิมาใส่กำลังวันอีกที่นึงเฮ็ดคือยังชุดบน1 2 3 4 5 6อีกคู่นึง
บวกลบคูณหารอยู่หั่น
อย่าว่าตก82อีกเด้อ
เอา ตกอันเก่าอีกบ่นี่
ตัวอันเก่า
ตก28บ่บัดนี้
ครับ
ก็ให้มันออกแต่ตัวเก่าอยู่นี่ก็จักสิเฮ็ดจังไดล่ะเนาะเรียก แต่ว่าก็เปลี่ยนไปได้ของ
เอา 28มันออกบนบ่ค่ะ
วิ่งวิ่งพร้อมบานนี่เด้
<coughs> เอา
ย
เพิ่นก็ให้วิ่งพร้อมนะ
จัดมา วิ่ง 2
วิ่งสองเออ
เอาแล้ว
เฮ้ยแน่นอนนี่เดียว
3ตัวบนเอาเขียน อันนี้ครับพี่น้องครับผมเอาเขียน 3ตัวบนไว้นี้0 2 1อันนี้บนเนาะล่างจับคู่มาเลยอันนั้นจับคู่จังไหน เอา ล่าง ทั้งเขียนใต้นี้ล่างอันนี้บนเขียนเป็นบน28นั่นเห็นว่าโอ้แม่นแล้วบาดนี้เอาเปลี่ยนทางบาดนี้เปลี่ยนทางให้ FC ที่ข้อ นั่นนี่ที่ข้อเคสเด้ FC ก็ได้ นี่
FC รุ่นยังไงล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็คือสูตรของเพิ่นเองครับพี่น้องครับ สูตรของเพิ่นเนาะครับเอา ให้เบิ่งกันจะจางที่เราลวดวันต่อไป
เลขหลายๆตัวบ่แม่นเหมือนเด้อนะคะมีแค่สองตัวหนึงค่ะเพิ่นเฮ็ดออกมา
เอา เลขหลายๆบ่แม่นทั้งเบิดนะครับ แม่นเฉพาะ
ขีดเส้น
021กับ28เท่านั้นครับผม
28คือล่าง021คือบน ท่าน
เบิ่งสูตรกันสดๆเลย
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็วงไว้
อืมนี่ละ
เนี่ย เลขอยู่นี่เด้อมองเลข
เลขอยู่นี่เท่านั้น
ผู้ใดมักแล่นมักวิ่งมักเมียก็อยู่นี่
อ่า
ออกรอวันศุกร์บ่เลข
เลขออกวันศุกร์
เลขออกวันศุกร์
เลขออกวันศุกร์ค่ะบ่าวเสี่ยง
งวดที่แล้วให้ไป281แม่นบ่
แมน
ให้นะ281 เลขออก28จึงในนี่ก็อย่าลืมว่า
แม่น
ซับไปซับมางวดว่างหนึงนี่เด่น2เด่น8เด่น2กับ8 จับคู่มาพร้อมเพิ่นวางสิจับคู่กันออก
เพิ่นให้วิ่งให้รูด
แต่งวดนี้นี่ให้มาลักษณะนี้เดี๋ยวจ้อมือค่อยว่ากันอีกที่หนึงเนาะ
ครับ
ให้ผีพาไปจังกัน ผีว่าจังไดก็ค่อยเว้ากัน เนาะ โอเคครับแคปจอไว้ครับผมเป็นหลักฐาน ตุละวันที่1ตุละเฮาค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งว่าสิเป็นจังได ครับผมเอาเงี้ยอันนี้ขึ้นมาบัดนี้
เอาถือขึ้นมาดู
จับโชว์แน่บัดนี้ถือโชว์แน่
ยกป้ายละโชว์นั่นละ
ถือโชว์แน่เอา เลข เมืองผีฤาษีเสียงครับผมโอ้ฟังกันดีแต่ว่า เลขเมืองผีฤาษีเสียงก็มีตามนี้เด้อพ่อพี่น้องครับผม
สีสั้นๆขึ้นเงือกไปหาเจ้าของจักหน่อย
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม
บ่เห็น
เลขต่องวดเลขเมืองผีฤาษีเสียงครับผมเอาไปเป็นแนวทางว่างเบิงเลขหลายๆตัวตัวของตัวพระเอกนี่คือ021นะครับส่วนที่เขียนไว้หลายๆบอแมน ไม่ใช่นะครับผมตัวที่เอานี่คือเพิ่นเขียนสูตรให้เบิ่งซื่อๆนะครับที่หลายๆนี่แต่ว่าตัวที่เอานี่ก็คือ021กับล่าง28เท่านั้นนะครับวิ่งวิ่ง2ครับผมเอาซ้ำนี่ตัวบัดนี้เนาะ ตัวเลขก็ได้แล้วเอาขอบคุณฤาษีเสียงหลายๆครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม